สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัททีวีทันเดอร์จำกัด ภูมิใจเสนอ
Forever.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้ไม่ออกมาเหรอครับ
ครับเดี๋ยวนะครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีท่านผู้ชมยังครับ
สวัสดีแล้วไง
สวัสดีแล้วนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Master Key Forever ค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของรายการเราในรูปแบบเก่า
ค่ะ
นะครับในสัปดาห์ต่อไปท่านจะได้พบกับรูปแบบใหม่ซึ่งทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ได้เป็นผู้แข่งขันนะครับที่สมัครกันมานะครับเราใช้ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นผู้แข่งขันหมดแล้วก็ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ากว่า1 ล้านบาท
รับรองว่าสนุกแน่ค่ะ
ตอนนี้มาสมัครแล้ว
รูปแบบใหม่
มาสมัคร 2-3 ครอบครัวแล้ว
เยอะมากเลยครับ
มีครอบครัวเทพโพงามด้วยเห็นบอกพ่อผมจะมาเล่นด้วยไอ้จ๋าบอกพ่อแกที่มาเล่นด้วยกัน
ก็พ่อใจกับพ่อพี่เทพแข่งกันเอาไหมล่ะ
ได้แต่ว่าแกต้องต่อพ่อฉันบ้างนะพ่อฉันสู้พ่อแกไม่ได้แน่เลย
เอาเป็นว่านะครับสัปดาห์นี้เราทำมาสเตอร์คีย์การกุศลมอบรายได้ให้กับกองทุนสวัสดิการนักแสดงอาวุโสนะครับแล้วก็มีผู้ผ่านเข้ารอบนะครับผู้มี
จิตใจกุศล
ที่งามนะครับอยากจะช่วยวงการของเรานะครับมาถึง4ท่านตกรอบไปแล้ว2ท่าน
มีหุ่นงาม
2ท่านผ่านรอบมา
เป็นหนึ่งสาวสวยและหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะสาวสวยของเราคือคุณนุ่นรุ่งทองร่วมทองและหนุ่มหล่อคือคุณจ๊อบนิธิสมุทรโคจรค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็เอาใจช่วยให้ทั้งสองท่านโกยเงินจากทางรายการของเราไป
ให้ได้มากที่สุดแล้วกัน
ยิ่งโกยไปเยอะเท่าไหร่โอเคแต่เอียพวกเราก็ยิ่งหดลงไปเท่านั้นไม่เป็นไรครับเรา
ทำบุญครับ
เราทำบุญกันครับ
เอาเป็นว่าก่อนอื่นเราไปชมภาพสนุกๆนะครับกับการไปตะลุยทั่วไทยของเรามาดีกว่ากับคอนเสิร์ตตะลุยทั่วไทยครับ
ช่วงมาสเตอร์คีย์ตะลุยทั่วไทยกับไลปอนเอฟและโชกุบุสึโมโนกาตาริสนับสนุนโดยบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไม่มีสารตกค้างจากน้ำยาล้างจานมากกว่าความสะอาดใช้ไลปอนเอฟสูตรอนามัย
คุณวันซิมยูนะครับยกโอ้โหหลายมือเลยนะฮะ
ปลาหมึกค่ะ
อ๋อปลาหมึกเหรอฮะ
เดี๋ยวนะครับเพี้ยนครับ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเพิ่งร้องเดี๋ยว
ล้างรถแม้ว่าใช่ประชดก็ยังเป็นใจรักครับรับไว้เธอให้ทำอะไรก็จะยอมทำ
วันหยุดก็หยุดกันสมั่งไม่อ่อนก็นอนนอนสมั่งไม่ตุ้มไม่ตั้งก็ใช้มั่งเดี๋ยวผูก วันก่ ไปเจอพี่สุจะแต่ง
สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เตรียมพบกับรูปแบบใหม่ของคอนเสิร์ตตะลุยทั่วไทยของเรานะครับ
เป็นไงแจกกันไม่อั้นเลย
ใช่ครับและสำหรับกติกาในการร่วมสนุกในช่วงนี้ทำแบบนี้ครับ
ทำไงอะ
กติกาการร่วมสนุก เพียงท่านนำฉลากผลิตภัณฑ์ไลปอนเอฟขนาดใดก็ได้ ระบุสรรพคุณมา 1 ข้อ 1. ล้างได้จำนวนมากกว่า 2. กลิ่นน้ำยาไม่ติดจาน 3. ไม่มีสารตกค้างจากน้ำยาล้างจาน 4. ขจัดคราบมันได้หมดจด แล้วส่งมาที่ตู้ปน20 ปทจคลองจันทร์กรุงเทพ 10240
ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวมามอบโชคและสนุกกันต่อกับความรู้และสาระใน
พักก่อนค่ะ มาสเตอร์เกมค่ะสักครู่ค่ะ
Forever. Forever.
ช่วง Master Game สนับสนุนโดยผงซักฟอกโอโม ให้ผ้าขาว ขาวไม่เป็นสอง มอบทองคำมูลค่า 2,500 บาท แก่ผู้ชมทางบ้านและผู้เปิดพบป้ายทอง
ทำขนมกันนะคะ
เอาล่ะ ขอบใจลูกหลานที่มาให้พรปีใหม่ของลุงวันนี้
คุณปู่ขอให้คุณปู่มีความสุขมากๆนะคะ คุณปู่
ใช่ ขอให้แกเหมือนกันจงลาภจงรวยนะ จงมีงานเยอะๆที่อวยพรให้ปู่เนี่ยได้มีความสุข
แหมปู่น่ารักจังเลย
เออ นี่แกจะมาฆ่าปู่หรือเปล่าวะเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เอาล่ะ
เอานะปู่
ให้มีความสุข
ปู่พนมมือปู่พนมมืออวยพรให้หลานๆหน่อยนะครับ
นอนไหมลูกต้องนอน
ไม่ต้องครับไปอ่านปู่นอนนะครับ
นอนก็ดีนะลูก
ปู่นอนนะครับ
อันนี้เป็น
นอนให้สบาย
เขาเรียกว่าคนรู้จักบุญคุณของคนแก่คนเฒ่า
ปีใหม่ครับปู่
ปีใหม่เราก็ต้องมีการอวยพร
ปู่นอนนะครับ
เดี๋ยวเรา
ปู่นอนปู่พนมมือนะครับปู่ครับ
ถูกต้องนะ
ผูกขวัญนะปู่
ผูกขวัญนะ
อันนี้ดอกบัวนิดนึงค่ะดอกบัว
ขวัญ
โอเคเผาสลาไหนกันล่ะเฮ้ย จะเผากันแล้ว นี่จะเผาตาแล้ว